สวัสดีครับ อยู่กับผม CAKE CH วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Marvel ในโทรศัพท์ นะครับผม ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอลดเสียงหน่อย โอ้โห โคตรเท่ครับผม ก่อนเข้าเกมนะครับ กรุณาแตะหน้าจอ โอเค ผมเพิ่งเล่นนะครับผมอันนี้ คือผมเพิ่งมาอ่านนะ เพราะว่ามันมี cutscene อีกอันหนึงนะ ก่อนที่มันจะเข้าเกมเล่นนะครับผม มันจะมีอีกอันหนึงนะซึ่งผมกดผ่านมา ผมไม่ได้อัดคลิปไว้ไง แล้วผมก็เลือกเป็น อ๋อ นี่กัปตันมาเวล สไปเดอร์แมน แบล็กวิโดว์ครับผม ไอรอนแมน ด็อกเตอร์สเตรน สตาร์ลอร์ด แล้วก็สตอม ผมว่าผมน่าจะเอาไอรอนแมนนะ เพราะว่าเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดแล้ว ต้องการเพิ่มไอรอนแมนลงใน squad ของคุณหรือไม่ โอเค ไป เพิ่มฮีโร่ ฮีโร่หลักไอรอนแมนครับผม โอเค งั้นเราก็จะไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับผม โอ้ อิมบัส AIM ผมอ่านอิม chapter 1 นะครับผม รวมพลังบทที่1โอเคครับผม ตอนนี้ก็เข้าสู่ cutscene แล้วนะครับผม
Area secure.
ยืนยันความปลอดภัย พื้นที่ไม่พบอะไรผิด
No sign of. Huh?
อ้าว อะไรระเบิดครับผม อ้าว ลูกพี่เราเองไอรอนแมน อ๋อ มีให้กดด้วยนะครับผม โอ้โห ชิดเคโคตรเท่ ผมน่าจะได้บังคับนะ เฮ้ย พวกนายต้องการรับแขกกันแบบนี้เหรอ <laughs> AIM นะครับผม ไม่รู้ย่อจากอะไร ผมว่าอ่านว่าอิมแล้วกัน <laughs> มัน
Better run some scans before anyone else shows up.
จะดีกว่าถ้าฉันลองสแกนดูก่อนที่จะมีคนอื่นเข้ามายุ่มย่าม โอเคนะครับผม เป็นบทพูดของโทนี่สตาร์คนะ เมื่อเราขึ้นบนขนาดบินจะสามารถปรับความสูงต่ำได้ อ๋อ บินสูงบินต่ำ โอ้ครับผมแค่ปัดหน้าจอขึ้นนะ โอเค มันน่าจะสอนเราเล่นนะครับตอนนี้ เราเจอศัตรูแล้วนะครับผม โอ้ มันต้องเข้าใกล้ขนาดนี้เหรอเว้ย อมตะ <laughs> ผมเพิ่งหัดเล่นนะครั้งแรกกันนะครับผม มี skill ด้วยนะครับผมอยู่ข้างล่าง โอ้ เลเซอร์ มันเรียกว่าอะไรวะ ulti เนี่ย มันยังไม่ใช่ ulti ใช่ปะโอ้ ulti น่าจะเป็นวงฟ้านะครับทุกคน อัพเลเวล2เลเวล2 perfect เหมือนมันจะให้เราใส่อะไรนะ โอ้มี costume ด้วยครับทุกคน แสดงว่ามันจะให้แบบสะสมชุด แน่ๆเลยผมว่า costume ของไอรอนแมนครับผม โอเค ไปตามทางที่มันบอกครับผม วิ่งเดินดีกว่า ไป <laughs> โอ้ผมว่าภาพสวยเอาเรื่องนะครับทุกคน ชุบเยอะชุบ จู้ โอ้โหระเบิดโคตรเท่ ปล่อยเลเซอร์ครับผม สำหรับใครที่เป็น main ไอรอนแมนนี่ผมว่าน่าจะถูกใจนะมันมี costume ให้แบบให้เลือกด้วยครับทุกคน เพราะว่าน่าจะให้แบบสะสมอะไรนี่แหละ ก็ โอเคผ่านซื้อครับผมเกมฟรี เดี๋ยวผมจะลองเล่นไปเรื่อยๆครับผม มันจะให้มากดอันนี้นะ ดำเนินการอ๋อให้กด โอเคเลเวล3อัปเกรดครับผม Nano Plasma เหมือนจะปลดล็อก skill ด้วยนะ เราได้ตอนนี้เราได้ไอ้ skill Nano Plasma นะครับทุกคน ลำแสง เอ้ยอันนี้กล่องอะไรอะ เปิดได้ปะ ไม่ได้ เหมือนจะเป็นแค่ฉากครับทุกคน โอเคอันนี้ก็เป็นแค่ฉากครับทุกคน อ๋อมันมีจุดอันนี้อยู่เดี๋ยว AIM อิ่มแปลว่าอิ่มนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ไอ้ Nano Plasma นะครับทุกคน มันจะปลดล็อก skill ให้นะผมว่าถ้าแบบเลเวลเราสูงๆอะ โอเค ไหนลองดูดิ โอ้ โอ้โอ้ เดี๋ยว ยังมั่วอยู่เลย เอาละเลเซอร์พิฆาตไปกิน โอเคครับผม ชั่ว เรียบร้อย อัปเกรดเลเวล4เฮ้ยทำไมมันอัพเร็วจังเลยวะ เพราะว่าเลเวลต้นๆนี่มันน่าจะอัพเร็วเนาะ โอเคมันให้กดไปครับทุกคน ปรากฏการณ์ของอัจฉริยะ ไม่ทัน เฮ้ยผมว่าสนุกเอาเรื่องนะครับทุกคน เนี่ยใช้ท่านี้เปิดครับทุกคน ผมอยากลองดู ulti ไอไอรอนแมนอะ แล้วเอาเลเซอร์ไปกินก่อน เดี๋ยว หลบยังไงเนี่ยเฮ้ย เอา missile ไปกินครับทุกคน เฮ้ยมันหลบยังไงวะ นี่ไอหุ่นกระป๋อง36เอาไปปิดฉาก อัปเกรดเลเวล5เร็วจีเลย ไปไหนต่ออะ บิน ตอนบินโคตรเท่ผมบอกเลย ศูนย์วิจัยอาวุธน่าจะอยู่ทางนี้ ปัดขึ้น เฮ้ยไอ้โมด็อกนี่ว่ะทุกคน ฉันกำลังสงสัยอยู่แล้วเชียวว่าเมื่อไหร่แกจะโผล่หัวออกมาไอ้โทนี่สตาร์ค แกมาทันเวลาทดลองผลงานใหม่พอดีฉันสร้างขึ้นมาตามนิสัยของแกเลยนะ
Something tells me they're
เท่าที่เห็น มันยังไม่มาตรฐานของฉันนะโมด็อกเหมือนแกนี่แหละ
Just like you.
โอเคน่าจะได้สู้กับโมด็อกนะครับทุกคน เวล4 Vanguard อ๋อเอาไปกินเอาไปกินเอาไปกิน จั่ว เฮ้ย ทำไม ulti ผมรีอะ เฮ้ยมือผมโดน ulti หรือเปล่าวะ ใช่ปะเมื่อกี้มันน่าจะเต็มหลอดแล้วนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดผมลงครับทุกคน อ้าว เอาเลเซอร์ไปกิน นี่ตามด้วยนาโนครับผม ระเบิดไปกิน ไอ้หุ่นกระป๋อง เดี๋ยวผมต้องรอ skill ให้มันรีครับทุกคน มันหลบได้ปะ ไอ้หุ่นกระป๋องโมด็อก เดี๋ยวผมว่าผมต้องไปเรียนรู้ skill ของไอ้ไอรอนแมนก่อนนะครับทุกคน ผมยังไม่รู้เลยว่าชื่อของ skill เนี่ยมันมีชื่อว่าอะไรบ้าง รู้แต่ไอ้ Nano Plasma นะเมื่อกี้ โอเค ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะจัดให้ ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่า ไม่ได้ว่าตอนไหนมันจะตายวะเนี่ยเอ้ยมันจะตายแล้ววะ เอาเลเซอร์ไปกินขอ ulti ปิดท้ายแล้วปะสวยๆเลยเนี่ย โอ้ผมว่าไม่ทัน ulti มันตายก่อนเลย เรียบร้อย ตัดมาที่ cutscene ต่อครับผม เรียบร้อยครับ ผมว่าไม่ตายแล้วไอ้ตัวนี้ หัวแข็ง
It's over, MODOK.
มันจบแล้วโมด็อกข้อมูลฉัน
I purged all my data from AIM systems.
อยู่ที่ AIM ได้ไปถูก ทำลาย เดี๋ยวนะ
That energy reading.
อะไรกัน
Fool! You have no idea what the future truly holds, do you?
เจ้าโง่แกไม่รู้อะไรที่เกิดขึ้นในอนาคต สินะ
But you will learn soon enough.
แต่เดี๋ยวแกจะได้รู้เร็วๆนี้แหละ
For a guy with such a big brain,
เทียบกับหัวบิ๊กเบิ้มนั้นเลย
he sure does spout a lot of nonsense.
ในหัวแกมีแต่อะไรที่ไร้สาระ
I wish you were right.
หวังว่านายจะพูดถูกนะ เอ้ย เหมือนจะเป็นโลกสองมิติครับผมผม
These scans can't be right.
สแกนผิดพลาดหรือยังไงเนี่ย นายคือตัวฉัน
You're me?
โลกสองมิติวะหรือเปล่า
Remember your theory about alternate realities?
จำทฤษฎี ความเป็นจริงที่ซ่อนทับได้ไหม ฉันคือหลักฐาน
Well,
พิสูจน์ไงล่ะ
I'm your proof.
แต่โชคร้ายที่มิติ
Unfortunately, those dimensions are in danger.
ต่างๆกำลังตกอยู่ในสภาวะ วิกฤตฉันต้องการความช่วยเหลือจากนาย
We need your help. More than one Tony Stark.
โทนี่สตาร์คไม่ได้มีเพื่อนคนเดียวงั้นเหรอ
I think I can handle that.
ฉันคิด ว่าน่าจะรับมือกับเรื่องพวกนี้ได้นะไปดูกันว่าจักรวาลจะเป็นเหมือนกันไหม
Let's hope the universe can.
โอเค น่าจะเป็นโลกคู่ขนานนะครับผม โอเคครับ น่าจะตัดไป cutscene ใหม่นะ
As you've probably figured out by now,
นายอาจจะรู้ แล้วว่าจักรวาลหลายๆจักรวาลกำลังถูกรวบรวมเข้าด้วยกัน
multiple universes are converging.
พวก เรารอดจากวิกฤตครั้ง
We already survived a major crisis,
ใหญ่นั้นมาแล้วแต่เท่าที่ฉัน คำนวณดูอาจจะเกิด
but my calculations show it could happen again anytime.
เรื่องแบบนี้ขึ้นอีกเมื่อไหร่ก็ได้
If you're like me, you're fighting for the future.
ถ้านาย คิดเหมือนกันกับฉันก็มาสู้เพื่ออนาคตกันเถอะ
Well,
เพราะอย่างไงซะ
this may be our only shot.
ที่นี่ก็อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายของพวกเราก็ได้
We call it
พวกเรา เรียกมันว่าโอเมก้าไฟท์
Omega Flight.
ยินดีที่นายมาร่วมงานด้วยนะ
Welcome aboard.
โอเค โคตรเท่นะครับทุกคนเหมือนจะเป็นโลกคู่ขนานกันนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Omega Five Headquarter เราต้องมีชื่อแบ่งชื่อคอร์สวอตเนื่องจากมีเจ้าหน้าที่หลายท่านที่มามิติอื่น อ๋อ มาให้เปลี่ยนชื่อครับทุกคน เรียกชื่อคอร์สวอต โอเค CAKE หอม ใหญ่ โอเค เย่เย่ตามนี้ครับทุกคน เข้าใจแล้ว โดยปกติจะมีบางคนที่ต้องการให้เรียกชื่อหมายเลขคอสวอร์ดแต่รสนิยมของคุณมีเอกลักษณ์ดี พวกเราเคารพในการชอบส่วนตัวของคุณอยู่แล้ว รับรางวัล อ้าว พี่แลคคูน แลคคูนซิตี้ เฮ้ย มันคนละเกมกันแล้วเว้ย ของขวัญเช็คชื่อของล็อกเก็ตแลคคูน ได้โก20,000ครับทุกคน เหมือนจะให้ไปเอาอัปเกรดพวกฮีโร่อะไรนี่แน่ผมว่า ที่นี่คือสถานที่จัดการและรวบรวมข้อมูลของมิติทั้งหมด เพื่อรับมือกับคอนเวอร์เรนเจอร์ ไอพวกหุ่นกระป๋องใช่ปะไอคอนเวอร์เรนเจอร์เนี่ย ในอนาคตของเราวางแผนที่จะ support ทุกอย่างที่จะจำเป็นต่อภารกิจด้วย ฉันรีบร้อนไปหน่อยสินะ คุณจะไปลองพบด็อกเตอร์พิมพ์ดูไหม ด็อกเตอร์พิมพ์ ด็อกเตอร์พิมพ์ ด็อกเตอร์เป็นผู้รับผิดชอบที่นี่ เขาจะอธิบายทุกอย่างให้คุณฟัง โอเค เดี๋ยวมันจะงงๆหน่อยนะครับผมเพิ่งเล่นครั้งแรกเนาะ คือบทพูดบางคำมันก็ไม่มีเสียงนะครับทุกคนผมต้องพูดเอา โอ้ นายมาแล้วเหรอ ยินดีที่ได้เจอนะเพื่อน ฉันคือแฮงค์พิมผู้รับผิดชอบใน Omega Five Headquarter เดี๋ยวนะ ฉันเรียกว่าเพื่อนได้ใช่ไหม ในโลกนี้พวกเราเพิ่งจะเคยพบเจอกันเป็นครั้งแรกก็จริง แต่ในมิติอื่นเรารู้จักกันแบบมานานมากๆแล้วล่ะ ค่อยๆปรับตัวไปทีละอย่างสองอย่างก็แล้วกัน งั้นก่อนอื่นมาเริ่มจากแผนที่ Converger ที่อยู่ข้างๆนี้ก่อนเป็นไง
Stop by anytime.
อะไรวะ อ้าว cutscene ให้กูกดเพื่อ
I think I finally found a problem that I can't solve with science alone.
ดูเหมือนว่าใน ที่สุด ฉันที่ได้เจอกับปัญหาที่ แก้ไขทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้แล้วสิ
Earths from different dimensions have merged into one.
เพื่อนๆจากหลายมิติต่าง มารวมตัวกัน
Convergence.
Converger
And even though we've slowed it down for now,
ถึงตอนนี้เราจะชะลอมันไว้ได้ แต่มันยังไม่จบหรอก
it's not over. And the only way we can stop the process
วิธีเดียว ที่จะหยุดมันได้ เอาละงานนี้
is by giving it everything we've got.
ก็มีแต่ต้องลองทำทุกอย่างที่ทำได้ อ้าว cutscene อีกละ
By now
ทีนี้คงเริ่มเข้าใจเกี่ยวกับ Converger ขึ้นมาบ้างแล้วใช่ไหม เรื่องนี้สามารถอธิบายให้ฟังแบบทางวิทยาศาสตร์ได้ แต่ฉันจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็แล้วกัน นี่คือปรากฏการณ์โลกต่างมิติทั้งหมดกำลังชนกัน ซึ่งถ้าโลกต่างๆมาปะทะกัน มันก็ต้องพังทลายใช่ไหมล่ะ หลายคนจากมิติต่างๆ พยายามที่จะหยุด Converger แต่สุดท้ายก็ต้องสูญสลายไปพร้อมกับโลกของพวกเขา พวกเรายังไม่รู้วิธีหยุดยั้งไม่ให้มันทำลาย แต่อย่างน้อยโอเมก้าไฟก็ก่อกำเนิดขึ้นมา มันจะต้องเป็นปัญหาใหญ่แน่ แล้วเราจะแก้ไขปัญหายังไงดี
We were able to avoid the worst.
พวกเราคงไม่สามารถหนีจากสภาพความเป็นจริงที่เลวร้ายได้ ถ้าปราศจากการเสียสละ ก่อนที่โลกจะปะทะกัน วิชั่นได้ใช้ความสามารถของตัวเองปรับสภาพโลกทั้งหมด เทคโนโลยีของพวกเราก้าวหน้าขึ้นเพราะเขา โลกถูกหลอมรวมกับโลกนี้ โลกในหลายมิติรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกันในที่สุด ซึ่งก็คือโลกที่ยืนอยู่ณตอนนี้ พวกเราเรียกมันว่า Primary Earth วิชั่นหมอนั่นเป็นเพื่อนที่ดี
His sacrifice gave everyone hope.
การเสียสละ ของ วิชั่นมอบความหวังให้กับทุกคน ที่เราสามารถวิจัยกันคงสภาพโลกใบใหม่ของเราเอาไว้ได้ ทั้งหมดก็เป็นเพราะเขา เราค้นพบคลื่นความถี่แบบเฉพาะตัว ที่ปล่อยออกมาจากร่างของวิชั่น โอ้โห เกือบอ่านไม่ทันครับทุกคน มันให้ผมไปไหนอีกแล้ววะ มีจุดฟ้าๆม่วงๆนี่เหรอ บินไปสิ Chapter 2 New World Order กฎระเบียบของโลกใหม่
New Stark City.
New Stark City มัน คือสุดยอดผลงานของฉัน
My ultimate creation.
Sure, I had a little help.
บวกกับ การช่วยเหลือของคนอื่นๆอีกนิดหน่อย โอ้ยไปเร็วจังวะ
But if it's got my name on it,
แต่ใน เมื่อใช้ชื่อของฉันเป็นชื่อเมือง
that means it's my responsibility.
ก็หมายความว่าเป็นความรับผิดชอบของฉัน โอ้โห มันบทพูดมันไปเร็วมากเลยครับทุกคน
Still, even I can't save the world alone.
แต่ต่อให้เป็นฉันก็ช่วย โลกนี้คนเดียวไม่ได้หรอก นี่ คือสาเหตุที่ฉันร่วมงานกับแฮงค์ไงล่ะ
That's where Hank comes in.
แฮงค์อะไรเหรอ แฮงค์เล่าเหรอครับ หยอกๆครับทุกคน ไอ้หุ่นกระป๋อง นี่ก็คือผลงานของโทนี่สตาร์คนะครับทุกคน อ้าว พี่ดำขายถ่านนิก ฟิวรี่
And Fury gets some credit too, I suppose.
บางทีต้องยกเครดิตให้ฟิวรี่ด้วย อ๋อ พี่นิกแกดูผลงานของโทนี่สตาร์คครับทุกคน
What we've managed to build together
ทุกสิ่งทุก อย่างที่พวกเราช่วยกันสร้างขึ้น ว้าว บินไปไหนแล้ว
is just about as perfect as it gets.
ใกล้เคียงกับคำว่า สมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว พี่นิกไม่ยอมพูดอะไรเลยครับทุกคน ผมยังไม่เล่นเลยนะเนี่ย cutscene ครึ่งคลิปแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยไอหุ่นตัวนี้มันแปลกๆว่ะ ระเบิดบุ้ม กลายเป็นโกโก้ครัน
This city is built on lies.
เมืองนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากคำโกหก
But under my
แต่ถ้าฉันกลายเป็นผู้ปกครองมัน
I
ฉันจะทำให้มันสมบูรณ์ไร้ที่ติอีกครั้ง
Only together can we obtain that which we seek.
พวกเราต้องร่วมมือกัน เท่านั้น ถึงจะได้ในสิ่งที่ต้องการ
Perfection.
ความสมบูรณ์แบบ เอาละเว้ยได้เล่นแล้ว หรือเปล่า เฮ้ย ลงไปดิ แม่เลื่อนร้อนเหลือ เกิน
So, I'm guessing
แฮง อธิบายสถานการณ์
Hank already explained our world situation to you.
คร่าวๆ ของโลกนี้ให้ฟังแล้วใช่ไหม ตอนที่หมอนั่นรับคนใหม่เข้ามา ไม่อยากบอกว่าจะเป็นคนที่แข็งแกร่งแบบนี้ แน่นอนว่าฉันจะไม่หมดเรื่องนี้ เพราะนี่คือช่วงเวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือมากที่สุด ช่วยโลกและจักรวาลทั้งหมดไปด้วย นั่นเป็นเรื่องที่แตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิง อันตันเองก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกันนี่แหละ มันคอยช่วยงานเล็กๆน้อยๆระหว่างที่เรายุ่งยากกับแผนนี้ แต่ยังไงก็เถอะ ฉันรู้ว่าการท่องมิติเป็นเรื่องยาก ก็เลยจะขอทดสอบอะไรสองอย่าง ก่อนอื่นมาเริ่มจากเรื่องง่ายๆแถวๆนี้ละกัน ฉันพนันเลยว่าจะทำให้หลงรักนิวสตาร์ซิตี้อย่างแน่นอน แล้วก็อย่าลืมเชียวว่าอันตอนคือระบบป้องกันหลักของเมืองนี้ มันต้องเป็นประโยชน์แน่ ใช้อันตอนเป็นระบบป้องกันเมืองหลักงั้นเหรอ เรื่องนี้ไม่มีทางจบดีหรอก
You'll get answers to all your questions soon enough.
ใจเย็นเพื่อน ฉันจะเฉลยข้อสงสัยของพวกนายเดี๋ยวนี้แหละ พร้อมเมื่อไหร่ก็ไปเจอกันที่โรงประกอบเครื่องบินสิ ถ้าเจอนิกฟิวรี่ระหว่างทางก็ฝากทักทายด้วยล่ะ แต่ถ้าเขาพูดถึงเรื่องทฤษฎีที่ไร้สาระ เกี่ยวกับฉันก็ไม่ต้องสนใจ เข้าใจไหม ทันได้ไงทุกคน <laughs> ผมต้องแบบ โอ้ต้องวักเอาอะกูลงนี่ cutscene อย่างได้ใช่ไหมเนี่ย ว่าไงพี่ดำ อ่ะ มาคุยกันหน่อย World Map เหมือนจะเป็นแผนที่โลกนะครับ ต้องการย้ายพื้นที่ โอ้ไม่ คืออะไร คืออะไร ผมไม่เข้าใจอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ผมเพิ่งเล่นผมไม่เข้าใจนะ ผมว่าผมกดออกดีกว่าวะ โอ้ มันกดผิดนะว่า เดี๋ยว นี่มันต้องขึ้นรูปนี้
So, how's it feel to get
เอาละ รู้สึกยังไงบ้าง ที่ถูกเลือกให้ทำภารกิจที่อันตรายที่สุดในจักรวาล ขอแค่ตื่นตัวและตั้งสติให้ดี ก็ผ่านฉลุยในโอเมก้าไฟท์แล้ว อ้อพิมพ์กับสตาร์คที่อยู่ที่นี่ ต่างก็เป็นอัจฉริยะที่เชื่อในเทคโนโลยีของตัวเองเท่านั้น แต่ความสามารถของพวกเขาช่วยโลกเอาไว้เสมอ ถึงจะเป็นแค่ลางสังหรณ์ แต่ฉันก็เชื่อว่าต้องมีปัญหาบางอย่างกับการใช้อันตอนป้องกันเมืองนี้แน่ เพราะงั้นฉันก็เลยต้องการคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลอย่างนาย ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ก็รีบมารายงานให้ฉันรู้ แหม สบายสุดแล้ว พี่นิกของเรา เอ้ย อันนี้มันให้ไปยังไงวะ นิวสตาร์ซิตี้ เคลื่อนที่ไม่ได้ เดี๋ยวนะ ผมงงว่ะ เอ้า พี่แบ็ควินโดว์มันโผล่มาจากไหนเนี่ย เจ๊ โอ้ มันมีจุดตรงนี้ด้วยว่ะ เอาด็อกเตอร์สเตน โอเค น่าจะได้เล่นแล้วแหละ โอเคครับทุกคน cutscene ครับ โอเค ไอรอนแมนโคตรเท่ วันนี้ครับ ลงอย่างเท่ทุบดินด้วย ศูนย์วิจัยอะไรวะ อ่านไม่ทัน มันไปเร็วจังวะเฮ้ย มันเล่นยังไงวะทีนี้ มันต้องให้ผมทำอะไรบางอย่างแน่ๆเลยอะ เดี๋ยวนะ เอ้ย ใครแม่งมันมาด่ากันอยู่ตรงนี้วะ <laughs> คนอื่นก็น่าจะเป็นเหมือนผมนี่แหละ <laughs> งงงวย เอ้ย แต่มันไม่จำเป็นต้องด่ากันก็ได้นี่หว่า มันให้ผมไปไหนวะเฮ้ย เดี๋ยวนะ ขอท่องเที่ยวก่อน ผมขอดูรอบๆก่อนนะครับทุกคน มันต้องมีอะไรให้ผมทำแน่ๆเลย มันถึงจะมาให้ผมลงตรงนี้ เอ๊ะ อะไรวะ เอ้ย จะมาหานี่ ทำไมทีนี้เหมือนมีแค่ฉันทำงานอยู่คนเดียวล่ะ พิธีรับน้อง หน้าที่ใหม่ที่ด็อกเตอร์พิมพ์พูดถึงคุณ ฉันกำลังหาคุณอยู่เลย ขอโทษที แต่ไปช่วยติดต่อนัดหมายกับเลขาของฉัน ล้อเล่นนะ บางทีเลขาของฉันอาจจะอยู่ในมิติอื่นก็ได้ ว่าแต่ฉันต้องทำอะไรบ้างล่ะ โทนี่สตาร์ก็เป็นคนตลกฮาๆนะครับ เหมือนผมเอง อ้าว คุยเสร็จแล้วเหรอ ไปติดต่ออยู่ไหนอะเลขา อ้าวอันนี้มัน บทเดิมนี่หว่า
Keep up the good work.
ผมจะไม่พูดนะเมื่อกี้มันบทเดิมครับทุกคน มันให้ผมไปไหนอ่ะ ข้อมูลฮีโร่ เฮ้ยมี costume ด้วยว่ะ เฮ้ยแสดงว่ามันให้สะสมชุดปะ มาร์คไอรอนแมนปะ เฮ้ยผมว่าแน่ๆเลยว่ะตา battle อันนี้น่าจะเป็น skill หรือเปล่าครับทุกคน รับรางวัล อ๋อผมว่าอันนี้มันน่าจะเป็นพลังในการโจมตีนะครับผมว่าตา battle เนี่ย ผมว่าน่าใช่เลย2ดาวมันน่าจะมีถึง 5-6 ดาวหรือเปล่านะ ต้องเล่นไปเรื่อยๆครับผมถึงจะรู้นะ โอเคโอ้โหสวยงามครับทุกคนผมต้องไปหา costume แล้วว่ะ ตกลงพี่แกให้ผมไปไหนวะ ผมต้องทำอะไรเนี่ย โอ้ พลังงานเสริมนาโนพลาสมาดาวเทียมยุทธวิธี Rocket Raccoon อันนี้มันเหมือนจะ แป๊บหนึ่งนะผมขอไปดูทีละอย่างก่อน อ๋ออัปเกรด skill โอเคโอเคเข้าใจแล้วที่เป็นบวกใช่ปะ อ๋อนี่ยังบวกไม่ได้ ต้องขึ้นจุดแดงก่อนถึงจะบวกได้แบบนี้ใช่ปะ โอเคสวย อ๋อผมเข้าใจแล้วครับทุกคน พลังงานเสริมโจมตีทั่วไป Arc Gauntlet Arc Energy ปัญญาประดิษฐ์ แล้วก็ Micro Missile ครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ผมก็น่าจะตัดไว้เพียงเท่านี้แหละครับผม EP หน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมฟิว